แมวไหนจัก
แล้วเราเราไปตีมอนเล่นดีกว่าผม
โอ้ย
อะไรบูม ไอ้เหี้ย ชุบชุบแมวดิ
เฮ้ย
ชุบแมวดิชุบแมวดิโอ้ยเหี้ยโดนโดนกูยิงพุนมึงเอามือเป็นรูปมึงอะไรมึงเคซี่ไดมอนด์นะ
เฮ้ย แค่ไป น่าจะเมาจริงๆนะ อันนี้ปอกครับ
มันเมาสมุนไพรไงเฮ้ยเฮ้ยบูมบูมบูมไม่ใช่กูบูมบูมไม่ใช่กูบูมบูมไม่ใช่กูบูมไอ้วะ โอ้ยหมีกูหลับเลย ไม่เอารถไปเฉยเลยเฮ้ย
กูยิงล้อ อ่าอ่ามึงเลือกชุด
เออกูกูกูหาซื้อชุดอยู่
เดี๋ยวกูยืนบนนี้
ไอ้บูม
นั่นแหละ
ไป ไปคนป่าเรา <laughs> คนป่ามีเทคโนโลยี ก็บินเลยเนี่ย วู้ฮู
โอ้โห้
เทคโนโลยีนี่มันอะไรกันเนี่ย
อู้กว่ากว่ากว่า
เก่าเก่าเก่า ดีกว่าเศษหินที่บ้านเยอะเลย
โอ้
ว่าแต่เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
มัน
อ๋อมี quest อยู่ตรงนี้ยี่สิบเมตรสองร้อยเมตรสี่ยี่สิบเมตรพ่อ ว่าแต่ มันชะลอเครื่องยังไงอะบูม
ชิบหาย
ไอ้บูมมันมันชะลอเครื่องยังไงบูม
กูขับเครื่องบินนี่เป็นกูบอก
ไอ้ภูมิภูมิภูมิ เฮ้ย
ลงน้ำเหี้ยลงน้ำก็พอ
เราเราเราปลอดภัยใช่ไหมภูมิ
ปลอดภัย
ภูมิโดดภูมิโดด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 ภูมิกูกูดับเครื่องไม่เป็น โอเครอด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 
กูโดนละ
เกือบไปแล้ว
คนป่ามาถึงแล้ว
โอ้คนป่ามาถึงภารกิจแล้ว
So, you're the one that's been putting those bad hombres down. I thought you'd be
What?
กูเห็นคนป่ากำลังต่อรองกับ
up your ass. Go help my idiot son get my truck back.
ทำภารกิจอยู่ อ่าต้องไปเอารถของลูกชายเขากลับคืนมาให้ได้
By myself? I don't want to.
รับ ทราบ
Oh, hey, man, I'm sorry. I don't want to go on assuming nobody's gender or nothing.
แล้วคันเนี้ย ของลุงป่ะ
I, I mean, I help me get
น่าจะใช่ แต่อันนี้มันไม่ใช่รถ
truck back, man.
ทรัค รถบรรทุกเนี่ย
ผมผมเอาของลุงไปได้ไหม
เราก็ต้องไปเอารถบรรทุกเขากลับมาเขาจะขับไปส่งเราใช่ไหม
เฮ้ยกระสุนจะหมด
ได้
กระสุนจะหมด
ไปเลย
มา กระสุนจะหมดไม่เป็นไร
เฮ้ยกูอยากนั่งตรงนี้ ขอโทษครับขอโทษครับ
สวิตช์ โอ้มึงได้นั่งหน้าละพอนะ
ข้างหน้าแอร์เย็น ไอ้เหี้ย
Shit, man, I've been praying on this all day, man.
ท่า
I've been
มึง
สวยจัด
asking the Monkey King,
มึงหันปืนมา จ่อกูทำเหี้ย
all of baby Jesuses, even
มึงอะจ่อหัวกูอยู่
just to send me a sign, man.
มึงก็จ่อ
They sent me.
กูไม่เจาะแหละ
เฮ้ย
เอาออกไงวะ
มันมันมัน give ammo
ช่างมัน
I'll tell you something, though, man.
มัน give ammo ได้กดห้า
Getting that truck,
ของกูเป็นหมัด
it ain't gonna be easy.
โอ้ไม่ใช่หมัดละ
Damn.
มาเป็นท่อ โอ้
Listen, I don't know much, but I know Eli did not deserve
เกือบ แล้วเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
Pop hated him, but, well, he was always nice enough to me.
อะไรผมสัตว์โอ้ยเหี้ยขากู เร็วๆดิ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนป่า ใช้เทคโนโลยี เฮ้ย เออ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 
ไม่ตายสักทีวะกูปาหลายรอบแล้วนะ
ไอ้บุ้มกูขอของ
อย่าให้กูเผาก่อนเฮ้ยมีอีกมีอีกมาเดี๋ยวกูยิง
ตายละ ไอ้ลุน หืมหืมหืม
สองแปด เฮ้ยอะไรวะกูให้กูเท่บ้างดิแล้วลุงกูไปไม่ไปยืนทำคุย
เทสของไง ทำเยี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อนั่นไงรถลุงเขาน่ะรถกูอุ้ยเท่จัดเลยข้างหน้า
ไฟไหม้เลยนะโอ้ยยอดรถเมกาว่ะ เอ้ยมีคนอะ ไอ้ภูมิรถระเบิดภูมิ มึงเผาหญ้าไอ้เหี้ยรถระเบิดเลยโอ้เผาทำไมวะ
กู เออกูแค่เล่นประทัดเองอะไรวะ
โอ้ แม่ภูมิ
วันนี้มันวันอะไรวันนี้
วันนี้วันอังคารภูมิ
ไก่ผู้พันลดราคา
ไก่ผู้พันลดราคา
ดีเฟนต์เหรอ
ใช่ต้องคุมกันสี่แยก วู้ พวกกูมาเพื่อหยุดสงครามนี้
พวกกูมาเพราะเริ่มหรือเปล่า
พวกกูมาเพื่อเริ่มสงครามนี้
ปอมึงคุมข้างหลังไปแล้วกูคุมสามแยก
ได้เลยครับสุดหล่อ
เครื่องบินจากข้างบนเออเครื่องเออกูจัดการฮอ
มาอีกลำแล้ว กามันเรียบร้อย easy
อย่ามาอย่ามาบินลงตรงกูนะ
ตรงมึงแม่งวิวดีจัดอะ
ไอ้ป้ายนี่จิ
ไอ้บุม ไอ้บุมกูมีอะไรมึงอะ
ก่อน ไม่ตลก <laughs> ไม่ตลก
อะไร
ไม่ตลก
Who's currently running for office claims this is all a conspiracy by the government
แต่เราบุกดีๆไม่เอา
บุกดีๆคืออะไร บุม
to raise taxes.
เข้าไปข้างหน้าดีๆแล้วก็ยิงเหมือนเดิม ตายหมดรถเลย
<laughs> กวนมาคีเป็นศพแล้วอะ ไอ้กูปาถึงปะมึงว่ากูปาถึงปะ ตายแล้วบูม
เอ้า
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ยัง สามสี่คันเลย แป๊บนึงกูไปขยับรถมันนี่ก่อน
เอา เอาบูมโดนเรือระเบิด
เรื่องวะ
บูมกูหลับบูมหลับสบายมาก
เปิดตีละ เปิดตีละ
บูมกูเมาด้วยเมาฟิน
เปิดตีแล้วเหรอ มีไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วเปิด
เอ้าตายอ่ะ
โดนอะไรไม่รู้
มันจะแตกไหมเนี่ยค่ายเนี้ยเอาเยี่ยบูมรถหายบูม
ไอ้ระบุ
รถไม่มีแล้วอ่ะ เอ้รถเมกากูไปแล้ว จบเลย
มันรู้สึกว่าภัยอันตรายมันมันจะคืบคลานเข้าไปในค่ายมัน
เอ้า กูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะเอ้าบูมกูโดนอะไรไม่รู้บูม Help me กูนั่งเลยกูนั่งเลย
ที่ไหนอะ
กูนั่งเลยเอ้ามาปล่อยเอ้ย
หนี
หนีไอ้เหี้ยเลยกูจะหมดแล้วมึง เย้ อ่าบูมกูสู้เรือมันไม่ได้
มีกี่ลำ
สองลำ ปืนมันใหญ่กว่ากู ช่วยกูด้วย
กดอะไรปาระเบิดวะ
กดเมาส์กลาง อ้าวฟื้นเลย
<laughs>
เออนี่ทำไมกูถ่วงทีมเนี่ยวะเฮีย
โอ้ย คิดว่ามันจะสู้ได้เหรอแค่นั้น
เขามีอาวุธ
แล้วก็ตีหลังเมีย
แล้วก็ตีหลังหัก โอ้ โอ้
คนป่าย
โอ้ยเหี้ยเห็นทำตัวเองอีกโอ้ เน่าจัด
เขายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันไปนอนตายตรงนั้น ไอ้ภูมิมึงอ่ะ อ๋อไม่ใช่มึงอยู่ไหน ไอ้ภูมิเผาดิ
ได้
Do you feel different? Do you feel alive? First step is always the scariest,
หอมเลย ดิ หอมจัด
but we all have faith.